ปู้โอเค มาแล้วฮะ111กรุงเทพเด่นชัย เข้าราง2นะครับน่าจะรอตามหลังรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพเชียงใหม่ รถมันแซงกันอยู่แล้วนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าตอนนี้ด่วนพิเศษที่7นะครับ ออกจากนครสวรรค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถล่าช้ามา31นาที ส่วน111ตอนนี้นะฮะล่าช้า29นาที เกือบ30นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าถ้ารอตามหลังเนี่ยจะเสียเวลาเพิ่ม30นาทีหรือ40นาทีกว่านะครับ เราพูดแต่สิ่งดีฮะไม่พูดเรื่อยเฉย แสงจ้ามาแล้วฮะ อาจจะถ่ายนานหน่อยนะครับคลิปนี้112เนี่ยถ่ายไป17กว่านาที วันนี้นะฮะ เลื้อยเข้ามาแล้วนะฮะกุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวไม่ใช่นะครับ รถไฟเลื้อยเข้ารางนะครับ ก็เหมือนงูนั่นแหละโอ้โห เลื้อยไปเลื้อยมาโอเคมาแล้วครับ111กรุงเทพเด่นชัยจังหวัดแพร่ จูฮู ฮะ เอาสตอมหมายเลขอะไรวะเนี่ย4110อีกแล้วเหรอ ใช่ปะ โอเค มาแล้วครับ111คนรอขึ้นเยอะมาก ก็ไปจ่อยทิ้งที่บางมุนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลก พนมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปางต้นพึ่งห้วยไร่และเด่นชัย โอเคใช่นะครับเอาสตอม4110ทางขบวน รอตามหลังรถด่วนพิเศษที่7หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่น่าจะใช่แหละ โอเคมีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยครับ รอให้รถจอดก่อนนะฮะค่อยขึ้น
ผู้โดยสารทุกท่าน
นี่นะครับ
สถานีเด่นชัยที่สถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเด่นชัยโปรดลง
นี่ก็เป็นในส่วนของรถเร็ว 111 นะครับ
เลย
กรุงเทพเด่นชัย
โปรดระวังสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมาลงให้เป็นที่เรียบร้อย
มีทั้งขึ้นและลงครับ
สำหรับรถที่จอดที่ใช้ชั้นสองเป็นการของรถเดี๋ยวเรียกขึ้นขบวนที่ 1 และคนผู้โดยสารท่านชาติต้องการกรุงเทพปลายทางสถานีเด่นชัย
คนขึ้นเยอะมากเลย กรุงเทพเด่นชัยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่รอด้านโปรดนำสิ่งของ ให้นำขึ้นขบวนรถไฟเป็นที่เรียบร้อย
นี่นะครับมีทั้งขึ้นและลง
ขบวนรถที่วิ่งรอตามหลังขบวนรถด่วนพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะ
ต้องใช่นะครับ รอตามหลังรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้รถก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกจากนครสวรรค์มา111อาจเสียเวลาเพิ่มเป็น40กว่านาทีนะครับดูทรงแล้ว ไม่ก็50กว่านาทีก็เป็นได้ นี่ก็เป็นในส่วนของรถเร็ว111กรุงเทพเด่นชัยนะครับ รอตามหลังเจ้าแห่งความไวของสายเหนือนะครับรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพเชียงใหม่นั่นเอง อย่างที่บอกเขาว่าคลิปนี้อาจจะถ่ายนานกว่าคลิป112ถ้าเป็นตอน112เนี่ยถ่าย17นาทีกว่านะครับ โหตอนนั้นที่ถ่าย3ขบวนคลิปเดียวอ่ะ36กว่านาทีนะครับที่ผมอัดอ่ะ คลิปนานมาก นะฮะ ระหว่างนี้เราก็เดินดูรถไฟนะฮะระหว่างที่ด่วนพิเศษที่7ยังมาไม่ถึง รอตามหลังนะฮะ ตอนนี้20กว่านาทีนะครับ ผู้คนก็ลงมานะครับนั่งพักผ่อนก่อน เข้าห้องน้ำ ลูกัส ขบวน7กำลังเร่งเครื่องมานะครับตอนนี้รถน่าจะผ่านสถานีปากน้ำโพมาแล้ว นะครับ ตอนนี้11นะฮะล่าช้าทั้งหมด20นาที ตอนนี้นะฮะล่าช้า20นาทีแล้ว ไม่ต้องบอกนะฮะว่ารู้ได้ไง โอเคมาแล้วฮะเจ้าแห่งความไว เพิ่งผ่านคลองปรากฏนะครับดูทรงแล้วเสียงแบบนี้ใช่แน่นอนหรือเปล่าวะ ตอนนี้111นะครับเสียเวลา20นาที เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า จะเสียเวลาทั้งหมดกี่นาทีรวมถึงรถด่วนพิเศษที่7ด้วย ตอนนี้นะฮะด่วนพิเศษที่7ล่าช้า27นาทีครับผม เวลามันต่างกันนะครับนะ ก็ ด่วนพิเศษที่7นะครับหลังจากที่ผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับจะไปจ่อยทิ้งที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่น นครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่นะครับ นี่แหละฮะในวันที่รถล่าช้ามา20นาทีกว่า อาจจะเสียเวลาเพิ่มไป30นาทีกว่าก็ได้ไม่ก็40กว่านาที นะครับ ต่อให้รถล่าช้าแค่ไหนนะครับรถมันแซงกันได้ รถมันแซงกันได้ครับผมไม่ต้องพูดถึงเลย ฮะ นี่แหละฮะเขาเรียกว่า นานๆที่เสียเวลามาเยอะก็ต้องหลีกให้ขบวน7ถ่ายรถไฟไม่ผิดกฎหมายหรอกครับ แต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าผิด นะครับก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน นะครับ ถ่ายรถไฟไปหนักหัวใครหรือเปล่า ผมถามแค่นี้นะครับ ถ้าการถ่ายรถไฟมันผิดกฎหมายนะ ประเทศไทยคงไม่ต้องแบบทำรายงานข่าวเรื่องรถไฟได้แหละ นะครับถ้ามันผิดกฎหมายนะ ผู้สื่อข่าวไม่ต้องทำเรื่องรถไฟแล้วอะทำแต่เรื่องอื่นอะเรื่องรถยนต์รถกระบะอย่างเงี้ย โอเค เริ่มเห็นขบวน7แล้วนะฮะด่วนพิเศษ ใช้แดวูนะครับไม่ใช่สปรินเตอร์ หลายคนเรียกผิดบ่อยมาก แดวูกับสปรินเตอร์นะครับต่างกัน นะครับ มีอาหารให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ไม่มี112นะฮะเพราะว่าออกไปแล้ว จุดุยจุดุย โอเค ตอนนี้ด่วนพิเศษที่7นะครับล่าช้า30กว่านาที7คันนะครับไม่ใช่8ถ้านับหัวจักรเรียกว่า8นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับจะไม่นับหัวรถจักร จะนับตั้งแต่ตรงนู้นนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นี่นะฮะวิธีการนับรถไฟที่ถูกต้อง นะครับ นับตั้งแต่ตู้1นะฮะและไปจนถึงนู่นตู้สุดท้ายนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่อยากรู้จริงๆเราจะนับหัวจักรรวมก็ได้ครับไม่ผิดอะไร ถ้านับหัวจักรรวมก็เป็น8ฮะถ้าไม่นับหัวจักรก็7โอเค เจ้าแห่งความไวมาแล้วรถด่วนพิเศษที่7กรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้31นาทีครับผม ขออภัย30นาทีนะครับ จะดูสิฮะล่าช้ากี่นาที ตอนนี้11 20กว่านาทีนะครับ โอเค มาแล้วครับเจ้าแห่งความไวของสายเหนือ
เมื่อกี้บอกว่าจะออกเร็วไง
รถผ่านชุมแสงนะครับรถไม่จอดไปจอดทิ้งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัย บ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่โอเค DFC ตัวน้อยรอดูอยู่นะครับ
อีกสักครู่ในชานชาลาที่ 1 จะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นวิ่งผ่านค่ะ
โอเค
อีกสักครู่ในชานชาลาที่ 1จะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นวิ่ง
มาแล้วฮะเจ้าแห่งความไวตอนนี้ลมพัดนะฮะ เดี๋ยวจะพัดแรงกว่านี้อีกคอยดูเสื้อผมได้เลย
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ตอนนี้31นาที ตอนนี้ขบวน7 31นาทีนะครับนะ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเสียเวลามาทั้งหมดกี่นาทีกันแน่เพราะเราคาดเดาเวลาไม่ได้ ไม่จอดนะครับรถผ่านจอดเฉพาะสถานีใหญ่ไม่จอดสถานีเล็ก ด่วนหน่วยพิเศษจะเหมือนกันนะครับไม่จอดสถานีเล็กเล็กจอดเฉพาะสถานีใหญ่ โอเคมาแล้วเจ้าแห่งความไว โอเคผมรู้แล้วล่าช้ากี่นาที อ๋อโอเค สรุปนะครับว่า สรุปนะฮะ ด่วนพิเศษที่7ล่าช้า31นาทีครับผม ใช่ป่าวะ ใช่ ขออภัยนะฮะล่าช้าทั้งหมด32นาที ด่วนพิเศษที่7นะฮะที่ผ่านไปเมื่อกี้ล่าช้า32นาที กำลังเร่งเครื่องนะฮะ พอรถผ่านวังกากเสร็จปั๊บก็111ก็จะออก
ไปไหน
ไปไหนก็ได้นะฮะแต่ เข้าไปอยู่ในใจเธอได้เปล่า อยากไปไหนก็ได้นะครับแต่ขอเข้าไปอยู่ในใจเธอก่อน เธอคนไหนอะ นั่นดิเธอคนไหนวะ อ้าวคนไหนเนี่ย ไปอย่างเร็วเลยนะฮะเจ้าแห่งความไว ล่าช้า32นาที สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่7นะครับ ไม่ใช่31นะฮะ32ขออภัย ผ่านไปอย่างเร็วฮะ ลมมาแซงกันอยู่แล้วนะครับนะ ต่อให้บางวันเนี่ย111ล่าช้ามา50กว่า รถยังต้องยอมอ่ะ เสียเวลาเพิ่มไป80นาทีกว่านะครับ บางวันอ่ะ โอเค เธอสวยมาก เห็นกับตา แต่เธอน่าจะมีแฟนแล้ว เสียดายจัง พอ ตอนนี้11นาทีกว่านะฮะ FC ตัวน้อยนะฮะ นี่นะฮะ บ๊ายบายนะฮะลากันนะครับนะเพราะว่าเดินทางน่าจะไปเรียนไม่ก็กลับบ้าน หนูนะฮะ FC ตัวน้อย มากับยายย่าแล้วก็แม่5 คนนะฮะ โอเค ผมไม่รู้สึกโกรธเลย นะครับ ผมพูดจริงๆนะฮะผมไม่รู้สึกโกรธเลยที่รถเสียเวลามาเพราะว่าทุกขบวนต้องเจออยู่แล้ว นะครับ ต่อให้ตามเวลาบ้างช้า 1-2 นาทีบ้างเสียเวลาบ้าง แต่รถแม่งเจอ นะครับ เจออะไร หลายคนสงสัย นะครับเจอความล่าช้านะครับ ทุกขบวนต้องเจอครับไม่ใช่แต่ขบวน111กับ7ทุกความล่าช้านะครับ มันต้องมีสาเหตุว่าทำไมถึงล่าช้า มันจะต้องมีเหตุและผลนะครับ อย่างเช่นเลทเวลา อย่างสมมติว่าออกตอน 7 โมงตรงเลทเวลาไป10 นาทีออก 7:10 อย่างเงี้ย ที่นี่ชุมแสงนะครับ ระหว่างที่ รอ111ออกตามหลัง เราก็ดูขบวนรถไปเรื่อยๆนะครับ ก็แม่ค้าขาย มะม่วงส้ม นะครับ กินคู่กับพริกเกลือนะครับอร่อย มีขายน้ำชาน้ำเขียวแบบเป็นถุงนะฮะ10 บาท20 บาท แล้วมีน้ำดื่มน้ำเปล่าน้ำอัดลมโค้ก ผัดกะเพรา ข้าวเหนียวไก่ย่างอย่างนี้นะครับ บนรถไฟก็มีทุกอย่างนะครับ <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ขาดไปคือแอลกอฮอล์ห้ามจำหน่ายบนรถไฟผิดกฎหมายโดนจับไม่ก็โดนไล่ออก โดนลงนะครับไม่ใช่โดนไล่ออกโดนลงมาจากขบวนรถ โรตีสายไหมก็มีนะครับ ที่แบบว่าเป็นแบบอะไรแผ่นแล้วก็แบบอะไรอ่ะ นั่นแหละใครรู้จักก็นั่นแหละครับ เราต้องรักษาความสะอาดด้วยนะครับคนไทยด้วยกันเอง นะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศเราไม่รู้หรอกนะครับ ว่าบนรถเขามีอะไรขายไหมหรือว่าไม่มีนะครับ แต่ที่ประเทศไทยมีนะครับ บนรถไฟมีขายทุกอย่างฮะ น้ำอัดลมโค้ก เป็นต้นโอเค ออกได้ฮะ โห30 นาทีเป๊ะเลย ตอนนี้ 11นะฮะ30 นาทีเป๊ะ
ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีชุมแสง
โอเค ตอนนี้ 30 นาทีนะครับ เสียเวลาเพิ่ม
ออกจากสถานีชุมแสงไปเลยไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
นี่นะพี่รถยังไม่ออกอ่ะถ้ารถออกเรียบร้อยเลยนะ
บางมูลนากตะพานหินหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ก็ไปจ่อยทิ้งที่บางมูนาคตะพานหินโหดดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพนมพิรามหนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่าน ปานต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัย ตอนนี้ล่าช้าทั้งหมด31นาที รวมนะฮะรวมจากก่อนหน้านี้ที่ล่าช้ามา20นาทีกว่า ตอนนี้31นาทีครับ นี่แหละฮะทุกความล่าช้าล้วนมีสาเหตุล้อหลีกล้อตามหลัง นะครับ โอเค สุดยอดฮะ